สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ก้าวนะคะ
เกม PCY ครับ
พี่เกมค่ะ วันนี้ก้าวจะไม่ถามพี่เกมเลยเพราะก้าวรู้ว่าข้างหลังคืออะไร
อ่าให้ทายดูว่าอะไรอันนี้
ตู้เย็นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ตู้เย็น อันนี้เป็นถังน้ำมันของทาง PCY นะครับ เป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับอ่าเรามีหลายขนาดหลายไซส์ มีเซตที่อยู่ในถังน้ำมันก็คือ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจถังน้ำมันเนี่ยซื้อถังน้ำมันเราก็จะได้ของแถม พวกนี้ก็จะเป็นคอถังน้ำมันสายรัด
อ๋อ
อ่าพวกนี้ครับแล้วก็เป็นพวกเซ็นเซอร์ขายึดมันนะครับ เราจะได้ทั้งเซตเลยถ้าเกิดซื้อถังน้ำมันผมไปสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับไซส์ถังน้ำมันนะครับ อยากจะ up size หรือว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรที่มันผุมันพังนะครับ พวกขาจับขาตั้งเนี่ยเราก็แยกขายนะครับ เรามีตั้งแต่ไซส์เล็ก แปดสิบ ลิตรนะครับสี่ล้อ หก ล้อ หรือว่า สองร้อย ลิตร หกร้อย ลิตร แปดร้อยสามสิบ ลิตรเนี่ยเราก็มีสำหรับรถใหญ่ที่สำหรับวิ่งใช้งานกันยาวๆ ไม่ต้องเจอปั๊มหรือว่าขึ้นเขาลงอะไรเนี่ยปั๊มน้อยปั๊มอะไรนี่ครับตอบโจทย์
อย่างที่บอกนะคะพี่เกมว่าที่นี่ PCY ถูกและดีมีคุณภาพที่เดียวจบครบทุกสิ่งค่ะ แล้วก็เทปหน้ามาเจอกับก้าวแล้วก็พี่เกมได้ใหม่นะคะส่วนเทปนี้ก้าวก็ลาไปพร้อมกับพี่เกมนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย